คุณนิกกี้เขาขอเพลงมา
คุณนิกิครับ คุณนิกิน่าจะไปคุณนิกิ
พูด
เมื่อกี้นี่นะครับ
เพื่อนเพื่อนพูดดีๆนะเพื่อน
ทั้งเพื่อนผมสองคนเนี่ยนะครับ
เพื่อนพูดดีๆ
อำผมยับนะฮะ คุณนิกิส่งมือใจเขาทั้งสองคนเลยนะครับคุณนิกิ แล้วนี่คุณนิกิยังจะขอเพลง แบบ คุณนิกิครับ ที่ผมเปิดไม่ได้เพราะว่าผมเห็นมิวสิกวิดีโอไม่ได้ครับ
เพราะอะไรครับทำไมอะครับ
เพราะว่ามิวสิกวิดีโอ มันชัดเจนไปหน่อยครับ อะไรวะ อะไรวะ
อ่านคอมเมนต์ก็ขำแล้วอ่ะ
อะไรวะ
พี่เอ็กซ์ครับในฐานะโปรดิวเซอร์ครับเห็นหน้าจอแบบนี้แล้วพี่เอ็กซ์รู้สึกยังไงบ้างครับ
เอ้ยทุกคนก็รู้ทุกคนรู้แหละ
ถอนหายใจเฮือกเลยวะ
เอามือปิดตาเวลาเปิดแต่ละคนคอมเมนต์มานะจริงๆเนี่ย
เนี่ยอยากฟังอ่ะตามใจหน่อยค่ะ
เพลงอะไรเพลงอะไรมาผมพูดมา เปิดให้
เปิดแบบเนื้ออย่างเดียวอ๋อ
เพลงอะไรอ่ะที่
ตลกอ่ะ
ตลกอะไรครับพี่เอ็กซ์
ไม่รู้เขาขอเพลง Where Are You มาเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โหอ่ะเอาไปเลยเปิดให้ก็ได้มา
เปิดด้วยเว้ยทุกคนเปิดด้วยเว้ยกล้าเปิดเว้ย
เปิด ตาดีซะด้วย
เดี๋ยวชมด้วยมีชมมีชม หาเจอยังอ่ะ
เพื่อนๆบอกด้วยนะครับว่าเสียงดีไหมครับเพื่อน
เจอยังอ่ะ ทุกคนเสียงดีป่ะ
ว่าไงเพื่อน ฟังเพลงเหรอฟังเพลงป่ะหรือว่าคุยไปด้วยคุยด้วย
ๆฟังเพลงดูว่าเสียงดีไหม
พี่เคยโปรด
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลยนะ
มันมาถึงจุดนี้ได้ไงวะเนี่ย
เท่าไร แต่ที่รู้รู้ไม่ว่าคู่ไหน จะเป็นใครๆก็ไม่เห็นจะเหงา
คุณนิกกี้บอกเสียงดีภาพดีค่ะ พี่หยวนขา
คิดลึกๆว่ารักดีไหม
เพลงหวานมาก
จะนึกไว้คงช่วยแบ่งเบา
เนี่ยเดี๋ยว ปกติเพลงเร็วนี่พี่หยวนเขาจะเต้นป่ะ
แค่ฝันหวานๆของคนขี้เหงา
เนี่ยหวังว่าจะมีความสุขมากนะครับคุณนิกินะคุณนิกิมีความสุขมากไหมครับ
ใช่ป่ะ
จะดีแค่ไหนถ้ามีใครสักคน
ปกติเวลาพี่หยวนเขาเปิดเพลงเร็วเขาจะเต้นป่ะครับเพื่อนๆนั่นแน
แค่เพียงสักคนที่มีคนสนใจ
่
มีท่าไหมเดี๋ยวมีท่าเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวมีท่า
ใครเข้าใจ จะมีบ้างไหมใครที่เราต้องการโอ้ย เธอนั้นอยู่ไหน ก็เธอเป็นใครที่ยังไม่เจอ โอ้ย
ท่าเต้นท่าเต้นท่าเต้นเขา
เสมอ ก็คงเป็นเธอที่ฉันรออยู่นะ
เธอนี่หมายถึงใครอ่ะที่รออยู่อ่ะเธออ่ะฮะหมายถึงใครอ่ะที่รออยู่อ่ะ
เดี๋ยวต้องมีคนแคปไปแน่ๆเลยเดี๋ยวต้องมีคน record หน้าจอไปชัวร์เลยว่ะผมว่านะ
เขารัก
ขอบคุณครับคุณนิกิ
คนดูเขาชอบ
ชัวร์เลย
คนดูเขาชอบ
ตะกี้เนี่ยโดนละไม่ทันละ
คุณก็คิดว่าเป็นการ
คิดจะฝันต่อไป
คุณก็คิดว่าเป็นการ entertain ไป
โอ้คุณแนนเกิน
ก็ขอ
คุณแนนเกินเบอร์
เธอถึงเธอเสมอ แต่ไร
คุณรู้ไหมว่า
จะดีแค่ไหนถ้ามีใครสักคน
ยูทคุณหลายๆคนเนี่ยแคปเก่งมาก
แค่เพียงสักคนที่มีคนสนใจ
กอดหน้าจอแคปเก่ง เดี๋ยวรู้เรื่อง
ดีแค่ไหนถ้ามีใครเข้าใจ
คุณนิกิบอกแคปอยู่
มีบ้างไหมใครที่เราต้องการ โอ้ย เธอนั้นอยู่ไหน
มีเต้นด้วย
เธอเป็นใครที่ยังไม่เจอ Where you ยังรอเสมอ คงเป็น
โอ้ย
รออยู่นะ
เอาเรื่องว่ะเพื่อน ลูกบ้านบอกเต้นเก่งด้วยนะคะน้องเจ
คนบอกพี่แบบเต้นเก่งด้วย
เป๊ะ
เธอเป็นใครที่ยังไม่เจอ Where you ยังรอเสมอ ก็คงเป็นเธอที่ฉันรออยู่นะ
พี่หยวนคะ
เธอนั้นอยู่ไหน
บ้านถามนายกเบนฟิตเพิ่มมาหรือเปล่า
หวังว่าคงจะสะใจทุกคนนะฮะที่คอมเมนต์มานะครับ
ยังรอเสมอ ก็คงเป็นเธอที่ฉันรออยู่นะ
แล้วแค่เต้น Where Are You เนี่ยคนดูขึ้นซะด้วยว่ะเพื่อนคนดูขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บกันเลย
คนดูเขาชอบผมบอกแล้วที่ผมช่วยใช่ไหมพี่เอ็กซ์เราช่วยกันใช่ไหม
นี่แสดงว่ามีจากฝั่งนู้นมานะ โอ้ยแม่ล่าเรื่องจริงหรือเปล่าแม่ล่า คอมเมนต์เกิน
เออ
แหมหน้าพี่หยวนโคตรมีความสุขแน่ เพลงอะไรจ๊ะเอาเพลงอะไรดีจ๊ะ
ชอบประโยคนี้มากเลยอ่ะ
ฮะ
คงเป็นเธอที่ฉันรออยู่นะ
ประโยคไหนครับ
เนี่ยเอ็กก็ให้ฟังแค่ดนตรีก็ฟังเพลงฟังเนื้อมึงก็ไปฟังเนื้อ
เอาไป เอานิ้วโป้งไปเลยครับผม10โป้งครับผม
มึงก็ไปฟังเนื้อเอ็กเขาให้ฟังดนตรี
ฟังเพลงก็ต้องฟังความหมายใช่ไหมพี่เอ็กซ์
ใช่ครับใช่ใช่
เฮ้ยเพลงพี่เอ็กก็ตึ๊บนะเว้ยเพลงพี่เอ็กก็พอนะ เอาไหมเปิดเพลงพี่เอ็กไหม
โอ้ยอย่าเลยพี่หยวน คนกำลังมาอย่าให้เขาหนีเลย แสดงว่าต้อง